คุณผู้ชมครับกลับมาที่อ่างทองอันนี้เป็นการแหกด่านตำรวจเนี่ยเขาตั้งด่านแถวปั๊มน้ำมันบางจากสามแยกป่างิ้วปรากฏว่ารถคันหนึ่งเป็นรถอีซูซุเนี่ยนะฮะมิวเอ็กซ์สีขาวแหกด่านแล้วตำรวจเนี่ยเขาต้องสกัดกว่าจะสกัดได้เห็นบอกว่าไปเฉี่ยวชนกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บขอเปิดภาพตอนรถคนก่อเหตุชนกับรถตำรวจหน่อยนะฮะ
ค่ะ นี่ค่ะ
มันจะเป็นคลิปใช่ไหมตอนที่รถวิ่งออกมา
เป็นช่วงเบียดนี่สกัดจับได้แล้ว
อันนี้คือสกัดจับแล้วนี่ฮะ
อ่ะ
นี่คือตอนจับขอดูตัวถัดมาเลยนะฮะ ปรากฏว่าผู้ต้องหาร้องใช่ไหม
ค่ะ
บอกว่านี่ปืนปืนปืน
ปืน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  มันมีปืนมาพี่ ไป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 นั่งรอนั่งรอ จับลูกนั่ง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 
ครับหลังจากนั้นพอจับกุมตัวได้มันจะมีภาพตำรวจค้นรถนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเลยนะเปิดภาพต่อไปเรื่อยๆเลยครับทีมงานฮะเป็นภาพตอนที่ค้นรถเพราะว่าไอ้เจ้ารถคันนี้คนที่ขับเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าชื่อนายฐานิตหรือว่าแฝดโพทองมากับแฟนสาวก็คือน้องจินแล้วเจ้าตัวเนี่ยถามว่าแหกด่านชนกับรถตำรวจมันเกิดอะไรขึ้นภาพตอนค้นรถครับเห็นบอกว่าเจ้าตัวเองอ้างว่าตัวเองมีปืนก็เลยเกิดความกลัวหลังจากนั้นก็เลยขับรถแหกด่านเนี่ยนะฮะโดยจากการตรวจสอบในรถไปเจอปืนเก้ามอมอแล้วก็เครื่องกระสุนปืนอีกสิบสองนัดมันจะมีเสียงของผู้ก่อเหตุในฐานิตลองฟังคู่กันเลยฮะ
ค่ะ
ชนแล้วขนาดโดนชนแล้วเองยัง
แล้วหนีมาไกลเลย
จอดซะก็ดีเมื่อกี้
อืม
ตกใจพี่
ค่ะ แล้วเราจะไปไหนอ่ะ
ก็ไม่ได้จะไปไหนอะกะ หลบมาเงี้ยพี่
ตกใจฮะเพราะพกปืนล่าสุดตัดภาพไปวันนี้เลยผู้กองประจักษ์ชุ่มเย็นรองสารวัตรฝ่ายป้องกันและปราบปรามคนที่ขับรถเข้าไปสกัดแล้วโดนรถของทางด้านฐานิตเนี่ยนะฮะพุ่งชนมันจะมีภาพตอนที่ตำรวจเขาเอารถสองคันนะฮะสกัดกับรถคันสีขาวภาพที่เปิดมาตอนแรกครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นรถของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละฮะที่เข้าไปสกัดทางเจ้าหน้าที่เองวันนี้ก็เล่าให้ฟังบอกว่ากว่าจะสกัดได้แบบนี้เนี่ยขับไล่มาสิบกิโลนะฮะ
ค่ะ
จนกระทั่งต้องเอารถตำรวจชนหัวชนท้ายเขาถึงยอมหยุด
หลังจวนผู้ว่าให้ลูกน้องขึ้นแล้วผมก็ขับรถไล่ติดตามมานะครับ ซึ่งในขณะนั้นน่ะ รถมันค่อนข้างเบาบางรถผู้ต้องหาแหละก็เลยรถต้องสงสัยเนี่ยก็เลยใช้ความเร็วนะครับแล้วก็ขับมาถึงแยกสารแดงแยกเรือนจำสัญญาณไฟแดงก็ผ่าสัญญาณไฟไปนะครับแล้วก็ออกมาไปทางเลี่ยงเมืองผ่าน หลังจวนผู้ว่านะครับแล้วก็ไป ถึงแยกโพสะสัญญาณไฟแดงก็ผ่าสัญญาณไฟไปอีกหนึ่งครั้งนะครับจนไปถึงใกล้ๆแยก
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคุมตัวได้เรียบร้อยแล้วก็คือเรื่องอาวุธปืน